วันนี้มาแปลคาถากรณียเมตตสูตร ซึ่งคาถานี้มีปรากฏอยู่ในหนังสือธรรมบทภาคที่สอง เรื่องอารัทธวิปัสสกภิกขุนะครับ เริ่มแปลที่ยันตังตัวนี้นะครับยะตะนะฮะ ยังตังสิกขาตยัง อันว่าหมวดสามแห่งสิกขานั้นใด อาริเยนะใส่เข้ามานะครับ อันพระอริยเจ้าอภิสเมธจะบรรลุแล้ว ปะทังซึ่งบท สันตังอันสงบแล้ว กะตังกะทำแล้วนะครับ ต่อมาประโยคตะนะครับ ตังสิกขาตยัง อันว่าหมวดสามแห่งสิกขานั้นนะฮะ ใส่ตังมารับยันตังตัวนี้นะครับ ยังนะฮะ กุลปุตเตนะอันกุลบุตร อัฏฐกุสเลนะผู้ฉลาดในประโยชน์ กรณียังนะฮะ พึงกระทำ ตังสิกขาตยังอันว่าหมวดสามแห่งสิกขานั้น กุลปุตเตนะอันกุลบุตร อัฏฐกุสเลนะผู้ฉลาดในประโยชน์ กรณียังพึงกระทำ โสกุลปุตโต อันว่ากุลบุตรนั้น สักโกจะเป็นผู้องอาจด้วย อุชูจะเป็นผู้ซื่อตรงด้วย สุหุชูจะเป็นผู้ซื่อตรงด้วยดีด้วย สุวโจจะเป็นผู้อันบุคคลพึงกล่าวได้โดยง่ายด้วย โมทุจะเป็นผู้อ่อนโยนด้วยควบด้วยจะนะฮะ อนัตติมานีจะเป็นผู้ไม่มีความถือตัวเกินด้วย อัสสะพึงเป็นนะครับ คาถานี้ก็พระศาสดาก็ตรัสไว้ในเรื่องอารัทธวิปัสสกภิกขุนะครับ ธรรมบทภาคที่สองนะฮะ